สวัสดีครับวันนี้มาดูงาน ช่วงนี้งานเยอะมากนะครับ มาดูด้วยกัน งานนี้ก็ ใส่เกียร์ไม่เข้า บันไลยกเกียร์ลงมานะครับ ใส่แบบมาตรฐาน เนี่ยประมาณนี้ ข้างในนะครับ นี่ งานสองอย่างนี้นะครับโคตรลำบาก อันนี้จาก สี่สูบ อาจจะง่ายนิดนึง ไม่เหมือนจากหกสูบนะครับ อันนี้อาการที่เสียใส่เกียร์ไม่เข้านะครับ ก็ เป็นลูกปืนขาดนะครับ ติดนะครับ ตอนนี้ทำการแก้ไขนะครับ ไปซื้อเปลี่ยนชิ้นส่วนใหม่ ยังรอนะครับ อีกคันนี้ก็เป็น จักร รวมเช่นเคย เนี่ย
เอาให้จะนั่นให้จะนั่นรถไอเนี่ยรถ
ประมาณนี้นะครับ กำลังทำการประกอบ